มานี่มา เดินมาหลังร้านมาผัดเองเลยมา เดี๋ยวนู่นไม่เอานี่ไม่เอาทำไมล่ะ รับอะไรดีครับ
ผัดมาม่าขี้เมาที่หนึ่งค่ะ
อ๋อ ได้เลยครับผม เอาทานนี่หรือว่าเทคเอาเวย์ดีครับ
เอาทานที่ร้านค่ะ
ทานที่ร้านนะครับ โอเคครับ รอสักครู่นะครับ
ขอน้ำมันน้อยนะคะ
อ๋อ ได้ครับผม ได้ครับ
ขอเปลี่ยนเป็นไข่ไก่ได้ไหมคะ สองฟอง
อ๋อ เปลี่ยนเป็นไข่ไก่นะครับ ได้ครับผม ไข่ไก่ ไข่ไก่สองฟองนะครับ
ใช่
ได้ครับ เดี๋ยวรอคิวก่อนด้านหน้านะครับ
ขอเผ็ดน้อยนะคะ
เผ็ดน้อยนะครับ
ค่ะ
เอาเผ็ดน้อยนะครับ
เผ็ดน้อย น้อย
เอาเผ็ดน้อยนะครับ เอาลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
มาม่าขอเส้นนุ่มๆนะคะ
เส้นนุ่มๆนะครับได้ครับผม
ใช่ นุ่มๆเลย
ครับ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
เห็ดไม่ใส่นะคะ
เห็ดไม่ใส่นะครับ
เห็ดไม่ใส่
ลูกค้าครับ มา มานี่ มาทำเองครับ มา มาเร็ว มา มา เดินเข้ามาทางนี้มา นี่ นี่ เดินเข้ามาทางหลังร้าน ข้างร้านนี่เลยนะครับ มา มา เดินเข้ามานี่มา มาทำเองเลย มา ผมให้เกียรติคุณเยอะแล้วนะ นะ คุณต้องให้เกียรติพ่อค้าอย่างผมบ้างนะครับ มานี่มา เดินมาหลังร้านมาผัดเองเลยมา เดี๋ยวนู่นไม่เอา นี่ไม่เอาทำไมล่ะ ฮะ เดี๋ยวน้ำมันน้อย เดี๋ยวเผ็ดน้อย มานี่ มาหลังร้านเลย มา มาหลังร้านเลยครับ มานี่มา มาผัดเลย มา ผัดเลยครับ มาผัดเลย มา ผมให้เกียรติคุณเยอะแล้วนะ
何？哎呦我的妈！